Trap Member ของเราในเดือนนี้นะผมขอบคุณคุณไมค์ผู้กล้าแสบซ่าจากมิติที่สี่คุณสิทธิโชคคุณศศินิภาคุณสุทธิพงศ์คุณสายฟรี วี แปด และคุณนับแชท .jpg มากที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ครับกลับมาอีกแล้วกับ Vanguard Zero นะครับคลิปนี้อย่างที่บอกมันจะช้านิดนึงนะครับผมแล้วก็ เอาจริงๆเว้ยคือมันเป็นคลิปที่มึนที่สุดเท่าที่กูจัด deck มาแล้วแบบโอ้โห แล้วมันจะเล่นยังไงนะครับอ่ะ วันนี้ก็เป็นคลิปการจัด deck ที่มาจาก clan event ก็คือ clan ของ Great Nature นะครับซึ่ง ออกมาใน clan event ล่าสุด แล้วก็บอกเลยว่ามันเป็น deck ที่แอบหน้ามึนมากๆแล้วก็เออ เล่นยากชิบหายนะครับอ่ะ ขออนุญาตก่อนเมื่อกี้จริงๆเราใส่ไว้ก่อนไปแลกตัวเริ่มมันเดี๋ยวเราใส่ตัวเริ่มให้ดูแล้วก็พูดทีเดียวเลยนะครับแล้วจะไปดูความมึนของ deck มันว่า กูว่าโนวามึนแล้วนะไอ้นี่มึนกว่าโนวาอีกนะครับอ่ะกด save ไป ปึ๊บโอเค คือ Great Nature ครับต้องบอก concept deck ในช่วงภาค G ของการ์ดจริงก่อนจะได้เข้าใจตรงกันแล้วแบบ ไม่ได้หาว่ากล่าวหากันว่ามันเป็นยังไงคือ concept deck Great Nature ของการ์ดจริงในยุคนั้นนะครับมันคือสไตล์ deck ที่ประมาณว่าทุกอย่างตีถล่ม van ครับไม่ว่าจะเป็นตัวรับ boost ก็ดีหรือตัวไหนก็ดีตีเข้าไปถล่ม van แล้วก็เออยังไม่ได้สนตัว intercept เขาเท่าไหร่นี่คือ concept deck ของ Great Nature และหลายๆคนน่าจะรู้ว่า Great Nature มันก็แทบจะไม่มีตัว retire เขาได้อยู่แล้วนะครับและทีเนี้ยอ่ะมาดูใน Van Zero กันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงตรงนั้นกันอันดับแรกครับตัว deck ตัวเริ่มก็โคอาล่าอ่าเพนซิลโคอาล่า อ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดตรง skill มันให้ดูนิดนึง อ่ะจำเทคมันไว้ดีๆนะครับเราจะพูดกันถึงตรงเทคอย่างเดียวเลย gen break หนึ่งครับเมื่อโจมตีเอ่อเมื่อโจมตีและ unit boost hit vanguard โอเคอ่ะบวกตีบวกสี่พันให้ตัวหนึ่งจบ turn จั่วตายอ่ะโอเคฟาบิมโก้ครับอันนี้ก็ตัวใหม่ติดอ่ามันติดมาตัวอ่าปุ๊บ ฟาบิมโก้ลงมาในช่อง rear guard ชี้ตัวหนึ่งบวกสี่อาชี้ตัวหนึ่งชี้ rear guard ตัวอื่นหนึ่งใบแล้วก็ จบ turn ตายหงาย dam โอเคอันนี้ไม่มีอะไรทิ้งไต พี จี อันนี้ปกติแล้วก็เป็ดอันนี้ตัวเก่าต้องหานิดนึงนะเป็ดแม่งใช้นะครับยังไงก็ตามน้องๆก็ เอ่อแนะนำว่าเป็ดมันจำเป็นต้องใช้หรือ ถ้าน้องๆหาเป็ดตัวนี้แล้วไม่ขี้เกียจครับ มันมี art promo อยู่อยู่ในไอที่แรกนั่นแหละ V คูปองนั่นแหละนะครับเอาไปแลกได้นะสำหรับใครที่มี V คูปองเหลือไม่รู้จะไปทำอะไร มาที่เกรดสองครับเกรดสองเพนซิลสี่อ่าเพนซิลได้ใช้รับ boost ทีเนี้ย มันมีตัวที่ต้อง craft ก็คือกูรูวูฟกูรูวูฟแม่งเก่งเพราะว่ามันบอกว่าถ้ามันโจมตีต่อ boost ถึงสองพลังถึงสองหมื่น hit van แล้วมันก็ได้จั่ว มันได้จั่วง่ายไงพอมันได้จั่วง่ายเสร็จปุ๊บน้องๆต่อตูดด้วย เจ็ดพัน มันก็ หมื่นหกพัน เอ่อได้พลังไปสัก สี่พัน เนี่ยตัวอะไรก็ได้ก็เป็น สองหมื่น ละตีไปยังไงก็ได้จั่วนะครับมันก็เลยใช้ง่ายแล้วก็เติมมือได้ค่อนข้างดีแล้วก็ ไอตัวนี้ก็ต้อง craft ครับบังคับ craft ถามว่าทำไมถึงบังคับ craft บีโนคิวลัส บีโนคิวลัสมี text ในช่อง van ทั้งช่อง rear เมื่อโจมตีอะไรก็ได้ การ์ดจริงมันจะโจมตีได้แค่ vanguard เท่านั้นแต่การ์ดอันนี้มันโจมตีอะไรก็ได้เลือกหนึ่งตัวบวก สี่พัน จบ turn ตัวนั้นตาย แล้วก็กลับมาที่ไอตัว Sleepy Tepper ไอเทปไพนะครับ ก็ตัวนี้มี text resist แล้วก็มี text ในช่อง rear guard gen break หนึ่ง มึงให้ nerf กูอีกนะถ้าจะไม่ผิดมึงให้ nerf กูมาอีก นะครับเป็นต้อง double rare ไอตัวบีโนคิวลัสเกือบเก่งกว่า อ่าเลือกชี้ rear guard อ่าเมื่ออยู่ในโจมตีโจมตี vanguard เลือก rear guard หนึ่งใบบวก สี่พัน จบ turn ตายคือ บีโนคิวลัสมันไม่ดีกว่าตรงไหนวะ แค่เรื่อง resist แค่นั้นเอง กูใส่บีโนคิวลัสดีกว่าโอเคอ่ะตามเนี้ย แล้วก็เกรดสามก็จะมีเบลลี่ครับสี่ใบ เบลลี่ด้วยความเป็นฐานแล้วก็ skill ของเบลลี่ตอน stride ทับเนี่ยมันต้องค่อนข้างจะ fix ว่าต้องมี unit นั้นอยู่เพราะว่าบอก stride ทับเลือก rear guard เราสองใบบวกใบ สี่พัน แล้วก็มันจะได้รับความสามารถถ้าใน same column เดียวมันโจมตีถึง สองหมื่น นะครับได้จั่วการ์ดหนึ่งใบอ่าเนี้ยมันใช้ง่ายเทคคล้ายๆกูรูวูฟแต่ก็ ต้อง set board รอนะถ้า set board รอไม่ได้นะครับถ้า set board รอไม่ได้มันก็จะไม่มีปัญญาทำอะไรเหมือนกัน นะครับไอไอเดี๋ยวนี้มันข้อเสียตั้งแต่เล่นการ์ดจริงละแล้วก็ช้างครับพี่ช้างของเราแทงอาร์แทงมัตเตอร์นะครับแทร็กมัตเตอร์นะครับตัวนี้ก็ใส่ได้แค่ใบเดียวพอเพราะว่าอะไรเพราะว่า deck มันครับถูกบังคับด้วยการใส่ stand trigger ครับ เออ protector นะครับคือถามว่าไม่ใส่ stand trigger ได้ไหมพี่ก็ได้ถ้าใส่เกรดสามใบอื่นแล้วทำเป็น stand trigger ให้มันก็ได้ครับหรือจะใส่ stand trigger ให้มันตรงๆก็ได้ครับไม่ผิด นะครับแต่มันขึ้นมือมาอย่างน้อยๆ protector มันก็ยังสวิสตัวมันกลับไปได้ แล้วก็ดีดกลับขึ้นมือแล้วก็ อ่าสวิสตัวมันกลับไปได้เรื่อยๆก็ยังโอเคเป็น protector กับ protector แล้วก็ heal trigger นะครับสี่ใบแล้วก็ เอ่อมาที่เกรดสี่จริงๆอ่ะ มันแลกได้คู่เดียวก็เก่งแล้วแหละแต่ถ้าเอาจริงๆก็ต้องใส่สี่ใบในส่วนของมานากันนะครับ gen break สองหงายตัวเอง counter blast หนึ่งเอ่อเลือก rear guard เราหนึ่งใบบวก สี่พัน การ์ดจริงมันให้สองใบไม่ใช่หรอวะ เออแล้วก็ถ้ามันตีใน same column มันถ้ามันโจมตี vanguard ถ้าพลังถึง สองหมื่น อ่าฝั่งตรงข้ามจะ guard sentinel ได้ต้องทิ้งเกรดสามบนมือแบบ random หนึ่งใบอืมโดน nerf ด้วย ตัวต่อมาครับเก่งขึ้นแต่แอบใช้ยากอีกเหมือนเดิมนะครับฟินิก เมื่อโจมตี hit van เลือก rear guard เราสองใบบวกไปสี่พันเออแล้วก็ถ้าเราบวกให้มันสี่พันจบ turn มันจั่วแล้วก็ตาย แล้วก็อันนี้มันเป็นตัว เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ตัวนี้แอบใช้ง่ายแต่ก็น้องๆอาจจะต้อง craft กันเพราะว่าถ้าใครเพิ่งมาเล่นนะมี text โจมตี hit vanguard จั่วการ์ดหนึ่งใบเลือก rear guard หนึ่งตัวบวกสี่พันแล้วไม่ตายนะบวกพลังให้เฉยๆนะครับตัวนี้ค่อนข้างดีอยู่ แล้วก็เราใส่สองใบเลยสุดท้าย Harmonic Messiah คือเหตุผลที่อ่านมาทั้งหมดครับมันมีความน่ามึนอยู่ใน deck นี้คือ หลายๆคนน่าจะรู้ว่าลูกเล่นของ Vanguard Zero หลักล่าสุดก็เพิ่งมีน้องๆที่โหลดเกมมาใหม่เพิ่งทักถามในส่วนของใน คอมเมนต์ในคลิปของเราว่า ทำไม อะไรต่างๆในเรื่องของระบบมันเนี่ยมันไม่ได้เหมือนการ์ดจริง พอมันไม่ได้เหมือนการ์ดจริงอ่ะเกมอย่างที่เราพูดกันในรอบนี้ทุกคลิปเลยว่าเกมมันวัดกันที่ intercept แล้วก็ใน patch ล่าสุดเนี่ยคือกูก็พูดตรงๆแหละว่าทุก clan แทบจะตกหล่มตัวเองในเรื่องของการทำตัว intercept นะครับเพราะว่า อย่างแกนบูที่เป็น hollow ก็พอ hollow unit จะตายและส่วนใหญ่ hollow แล้วต้อง hollow เกรดสองทั้งนั้นแหละและ เกรดสองอย่างเนโกเลซี่ ก็ต้องใช้ skill hollow มันให้เกิดประโยชน์มากที่สุดในการ soul charge หงาย dam ตอน end phase มันก็แอบทำไม่ได้เพราะว่า มันห้าม hollow ไม่งั้นมึงจะเลือกหงาย dam กับมึงเลือกโดน dam มึงจะเอาอะไรก็คือหงาย dam ก็คือตัวเดโกเลซี่ตายแล้วก็ได้หงาย dam หนึ่งชาร์จหนึ่งเลือกโดน dam คือมึงสั่ง hollow เนโกเลซี่ turn หน้ามึงไม่มีตัวเซฟมึงโดน dam แน่อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ เฮลมูนด้วยความมาเกียของตัวเอง ก็ทำให้ ต้องกลับ rear ต้องกลับไปและเกรดสองที่มึงใส่มาทั้ง deck มันก็มาเกียกับทั้ง deck ไม่ต้องอะไรมากกวางก็ติดมาเกีย ตัวผู้หญิงก็ติดมาเกียมีแต่ตัวรับ boost อะที่ต้องใส่ไปแก้ทางมาเกียให้กระโดดออกมาเพื่อเป็นตัว intercept เออแล้วก็ มาที่ Great Nature อีกใน patch เดียวกันมึงก็ตกหล่มตัวเองอีกที่แม่งมี unit ต้องตี hit van ค่อนข้างเยอะแล้วมึงไม่มี Ignore Intercept เลยนะครับนะอ่ะ วิธีการเล่นของแม่งก็เลยดูแปลกและแบบปวดกระบาลมาก เออ วิธีการเล่นของมันอ่ะลืมบอก trigger trigger ก็เป็นดอห้าจริงๆอาจจะใส่ต้องปรับจูนกันอีกทีหนึ่งอาจจะเป็น stand เยอะๆไปเลยก็ได้เพราะว่ามีตัวช่วยจั่วเยอะ วิธีการเล่นของมันไล่ขึ้นมาครับเล่นได้ช่วงเกรดสองถ้าเราใส่บีโนคิวลัสแล้วมันเล่นได้เกรดสองก็เล่นได้เลยก็คือบีโนคิวลัสยืน van ครับกูรูวูฟยืนซ้ายกูรูวูฟต่อตูดด้วยเป็ดก็ได้อะยอมเสียเป็ดเลยแล้วต้นเกมเราลอมโดน dam ไปเลยเอาเป็ดต่อตูดกูรูวูฟครับเอาบีโนคิวลัสตี van ชี้ สี่พัน ให้กูรูวูฟ แล้วก็กูรูวูฟยังไงตีถึง สองหมื่น อยู่แล้วตียังไงค่อนข้างฮิตง่ายอยู่แล้วนะครับถึงต่อเขายืน เจ็ดพัน เนี่ยเขาโดน dam มาเขาก็เพิ่ง หมื่นเจ็ดพัน มันก็ยังตีเข้านี่มัน สองหมื่น ยังไงก็ตีเข้าครับฮิตจั่วไอ้นี่ตายได้จั่วอีกหนึ่งจั่วเป็นสองจบง่ายๆแล้วก็ เราจะมีเซตอยู่แถวหลังไว้ตัวหนึ่งคือตัวนี้ถูกป่ะพอขึ้นเกรดสามถ้าเราเกิดใน turn นั้นเรา stride ได้เลยอ่ะเราก็ให้ขึ้นเกรดสามแล้วก็ เขาอ่า stride นะครับ stride แรกแนะนำก็เป็นในนี้ก็ได้ครับดู ไอตัววิดดอม ก็ดูง่ายดีนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ง่ายเพราะว่ามันแค่โจมตี hit vanguard นะนั่นแหละ ก็เลยตีตีฮิตตีใช้เป็น Wisdom ก็ได้ หรือถ้าแบบอยากโลภจั่วใช้เป็น Phoenix ก็ได้ครับ แต่ทีเนี้ย มันมีประเด็นอยู่ที่ว่ามันต้องตีฮิตทั้งคู่ และทั้งคู่มันจะชี้ สี่พัน ให้อย่างน้อยๆหนึ่งตัวก็คือถ้าเป็นอ่า Wisdom หนึ่งตัวถ้าเป็น Phoenix มันจะชี้สองตัวถูกป่ะ พอเราเอาเรื่อง stride มากับพอ stride มาเสร็จปุ๊บอะก็ใช้ skill ของเบลลี่อะ counter blast หนึ่งอะชี้ ไอตัวนี้ชี้เป็ดกับชี้ตัวเริ่มไปเลยครับ ชี้ทั้งคู่ไปเลย เพราะว่าถ้าเราสังเกตดีๆ ในส่วนของเทคของเบลลี่อย่างเงี้ยมันบอกว่าใน same column เดียวกันโจมตี hit vanguard ถ้าพลังถึง สองหมื่น หรือมากกว่า ได้จั่วหนึ่งนะครับ มันยังไงหลัง van นะมันได้จั่วแน่ๆอยู่แล้ว หรืออะไรก็ตามที่มันเป็นหลัง rear อะไรอย่างเงี้ย เอ่อ skill มันจะมีผลดีเมื่อเขามีตัว sep แค่ตัวเดียวเท่านั้นแหละนะครับ แล้วทีนี้พอชี้ปุ๊บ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 ไป ถ้าสมมุติเขามีตัว sep แค่หนึ่งตัว อินตัว intercept แค่ตัวเดียวนะ อาจจะลงวูฟไปอีกตัวหนึ่งก็ได้ครับ แล้วก็ต่อ boost ด้วยฟาบิมโก้ก็ได้ แล้วก็ชี้วูฟไปเลยนะครับ ชี้วูฟไปเลย แล้วก็เอาวูฟตีตัด sep ก่อน อีกข้างหนึ่งอ่ะเป็นเพนซิลโคล่าเพนซิลโคล่าตีไปเอ่อจริง ๆ มันจะไม่ถึงสองอ่ามันถึงสองหมื่นพอดีแหละ เพราะว่าไอ้นี่มันได้ไอ้นี่ไปเก้าต่อเป็นสองหมื่นตี van counter blast หนึ่งจับวูฟลุกนะครับในวูฟก็จะได้จั่ว stack ไว้อีกหนึ่ง แล้วก็สุดท้ายก็เอา van ตีครับ van ตี van ตีถ้าเป็นฟีนิกก็ตีเข้าไปตรงๆเลย แล้วก็จอ่ามันตีฮิตอยู่แล้วแหละ มันไม่ต้องอะไรมาก ก็มาชี้วูฟที่ต่อ boost ด้วยอ่าพฟาบิมโก้นะครับ จากจากไอเนี้ยมันให้มาสี่พันเป็นสองหมื่นใช่ไหมมันจะกลายเป็นสองหมื่นแปดยังไม่รวม trigger แล้วก็สุดท้ายเอาวูฟไปตีครับ เอาวูฟไปตีเสร็จปุ๊บ มันจะมันจะได้มันจะตีฮิตแน่ๆ ถ้าเขาไม่ได้ห้า dam มันตีฮิตแน่ๆ มันจะได้จั่วหนึ่ง แล้วก็มันตาย ถ้ามันตายปุ๊บเพนซิลจะทำให้มันจั่วอีกหนึ่ง แล้วจบ turn มันจะตายอีกสองตัวทั้งไอ้นี่นี่จะได้หงาย dam คืนจากฟามิงโก้ที่ชี้ให้วูฟอีกหนึ่งแล้วก็ไอ้นี่จะได้จั่วอีกสองเออมือมันก็จะแน่นๆหน่อย แต่ทีเนี้ยเขาต้องมีตัว intercept ตัวเดียว แต่ถ้าเขามีตัว intercept สองตัวล่ะ จะทำยังไง ถ้าเขามีตัว intercept สองตัวในแถวหน้า ก็คือต้องเอาวูฟตีหน้าไอ้นี่ตีหน้าโดยที่ไม่ต้อง boost กันหมดแหละนะครับ แล้วเอา van ตีเข้าไป แล้วก็พนมมือครับ ขอให้ได้ stand trigger ถ้าได้ stand trigger ก็มา stand ตัวอ่าเพนซิลโคอาล่าไอ้ไม่ใช่ ไอตัวเนี่ยอะไรนะเคยอนไทเกอร์เคยอนไทเกอร์ปุ๊บค่อยจับวูฟ stand ต่อ เออ คือ พอมัน intercept สองตัว deck มันเล่นไม่ได้เว้ย พอมันมีตัว intercept สองตัวมันทำแบบอะไรวะ เออ แล้วคือแบบ มัน วุ่นวายมาก deck มันดูโคตรวุ่นวายเลย มันยังไงมันเหมือนบังคับให้เราไปใส่ stand trigger ทั้งหมด เพราะว่าแม่งมีแต่ตัวต้องใช้ตี van ไอ้นี่ก็ต้องตี van ยิ่งหนักเลยถ้ามีไอ้ไอ้เทปไอ้สลิปปี้เนี่ยไอ้นี่ก็ตี van ไอ้ช้างนี่ก็ตี van van ก็เสือกต้องตี hit van ถึงจะมี text แม่งแบบคือมันไม่ได้มีเทคที่ลงมาแล้วเกิดขึ้นทันที ตัวที่ลงมาเกิดขึ้นทันทีเสือกมีตัวเดียวครับ deck นี้เป็นตัวปิดของมันบรรณาการ คืออะไรวะ เออแล้วก็ turn ต่อมาถ้าสมมติเราฆ่าไปหมดแล้วมานาการก็นั่นแหละครับวิธีการเล่นก็ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ลงมาปุ๊บจิ้มหลังสองตัวบวกตัวละ สี่พัน นะครับเซตสนามเสร็จเซตยังไงก็ได้ดูตามจำนวนตัวเสพเขาแล้วก็ชี้ตัวหนึ่งบวกพลังแล้วก็เอา rear ตี rear เอา van ตี rear แล้วก็แล้วก็ไอตัวที่ตัวสุดท้ายตัวที่ได้จิ้มพลังจากมันไปก็ไปตี van เขาพลังเกิน สองหมื่น ก็ได้เอ่อฝั่งตรงข้ามก็ห้าม พี จี การ์ดไม่การ์ดต้องไอ้นี่และมึงการ์ดได้ตัวเดียว พอมึงการ์ดได้ตัวเดียวเสร็จปุ๊บ คู่หนึ่ง จี อาร์ ของมันก็หมดไปละ พอ จี อาร์ ของมันก็หมด ต้องมันก็ต้องทำไงมันก็ต้องมีมากกว่าหนึ่งตัวเออคือตอนนี้โอเคสไตล์แม่งไม่มีทางเลือกเลยเว้ยเท่าที่ดูนะสไตล์ไม่มีทางเลือกเลยและคำคำนวณจากของที่ใช้ทั้งหมดเนี่ยนะครับเอาจริงๆนะ ดูไปดูมานะถ้าใครมีของเก่าเยอะๆนะครับเลโอพาร์ดเป็นตัวเป็นตัวที่ตอบโจทย์กว่าเบลลี่อีกเลโอพาร์ดดูเก่งกว่าอีกต้องแต่ปรับ base stat ขึ้นหมื่นหนึ่งเนี่ยเลโอพาร์ดเอามาตี rear ยังบวก สี่พัน อ่ะตายแล้วยังมีตัวกลับมาที่เดิมได้อ่ะไอตัวเนี้ยตีคือไอตัวเนี้ยถ้าเล่นซีซัวแล้วบวกพลังกันไม่เป็นนะครับหน้ามึงโล่งโจ้งเลยแล้วถึงจะบอกว่าชี้พลังลงหลังได้ก็จริงแต่แบบหน้ามันโล่งมันก็แบบเล่นยากอ่ะเออคือหน้าแม่งโล่งอ่ะแล้วมันจะเป็นเรื่องของ skill ของพวกนี้ที่ชี้ตัวเองไม่ได้อีกทั้งฟาบิมโก้ทั้งเป็ดเอยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องไปชี้ตัวข้างหน้าคือแม่งแบบไม่รู้อ่ะกูรู้สึกว่า เออเป็นมันเป็น Great Nature ที่วุ่นวายกว่าการ์ดจริงอีกการ์ดจริงว่าแย่แล้วมันแบบเล่นยากแบบ burn สมองแล้วแต่มันยังสนุกแล้วมันยังต่อ combo มาได้ flow แต่คือ Great Nature อันเนี้ยมันไม่ flow นะครับก็จะบอกว่าชุดแรกก็ใช่แหละครับก็ชุดแรกของภาค G แล้วก็ของเก่าที่ออกมาก็มันก็ไม่ได้มีเยอะอยู่แล้วก็รอดูกันต่อไปแล้วกันว่าอนาคตอ่ะของมันต้องเปลี่ยนไปในทิศทางไหนซึ่งแอบแบบไม่เข้าใจ มันจริงๆอย่างรับบูธยังพอเข้าใจได้ว่ามันโอเคมัน fix ว่าตี van เพราะทุก clan มันตี van หมดแต่อย่างไอซาลิปปี้เนี่ยทำไมมึงไม่ทำให้มันตี rear ได้เหมือนบีโนคิวลัสเพราะทั้งๆที่มึงเป็นต้องทิป double rare บีโนคิวลัสเป็นแค่หัว rare แล้วก็อย่างช้างเนี่ยทำไมไม่ทำให้มันตีได้ เออคือมันมันมี fix cost ของมันอยู่แล้วกลายเป็นว่า deck มันต้องมาใส่นั่งใส่ stand เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็แอบแปลกประหลาดใจพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่จริงๆเนี่ย stand นะเราสามารถใส่เป็นเกรดสามใบอื่นได้นะที่แล้วก็มาปรับเป็น stand เอาก็ได้ครับไม่ต้องไปใส่ตัวนี้เป็น stand ก็ได้แต่อย่างที่พูดนะครับว่า มันประหลาดใจกับตัว deck มันเหลือเกินว่าทำไมทำออกมาแล้วแทบจะทำให้เล่นไม่ได้คือเข้าใจว่าโนวาแย่มากพอแล้วนะที่จะเล่นแต่โนวาก็ยังดีกว่า clan นี้เยอะโนวามันแค่ไปแพ้ clan เผาแล้วมันก็โดน nerf skill หลายๆอย่างแค่นั้นเองแต่อันเนี้ย skill มึงโดน nerf น้อยมากแต่มึงเอาตัวไม่รอด เออวิธีการเล่นมันค้ำคอตัวเองเอาไว้ทำให้วิธีการเล่นมันแบบเล่นยากนะครับโอเคก็อย่างนี้ครับเป็น patch ตกหล่มตัวเองแล้วกัน patch นี้คือมันเก่งไหม deck มันเก่งครับแต่ว่ามันถ้ามันเล่นในการเล่นที่มันยืดเยื้อ มันจะไม่ดีต่อผู้เล่นมันไม่ดีต่อ deck เพราะว่า deck ที่แม่งเสือกเร็วๆอ่ะ deck อย่างพวก deck เร็วมันออกมาตั้งแต่ต้นเกมหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นพวกคังเอโร่นารุรอยอนโกอาควาเออแล้วยิ่ง patch นี้แม่งมีอาความาเสริมอีก deck ก็เร็วกันเข้าไปใหญ่ไอ้พวกนี้แม่งก็พังหน้าตัวเองทิ้งไม่มีตัวกันอีกเออก็เลยแม่งไอ้เชี่ยมึนยิ่หมายเลย deck นี้โอเคก็ประมาณนี้ครับผม deck เอวันนี้น่าจะบ่นซะเยอะนะครับนะถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเราอยากสนับสนุนช่องเราครับเพียงเดือนสามสิบห้าบาทสามารถสมัครเป็น Trap Member ได้นะครับแล้วก็ฝากแฟนเพจด้วย VFT By TRAP Channel ฝากร้าน TRAP Shop วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่างๆทางช่องเราผมสวัสดีครับ